สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับช่วงนี้นะคะทางทีมข่าวของโต๊ะกีฬาคมชัดลึกได้มาทำการรายงานข่าวกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง ที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ถือโอกาสนี้นะคะพาทุกท่านมานมัสการวัดพระนอน หนึ่งในเก้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นักท่องเที่ยวหลายคนรวมไปถึงชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเองเนี่ยให้ความนิยมที่จะมากราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองค่ะ
วัดพระนอน ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำท่าจีน ตำบลพิหารแดง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ชื่อวัดนั้นตั้งตามพระนอน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์ สลักจากหิน มีความยาวสองเมตรเท่าคนโบราณ แต่มีลักษณะแปลกกว่าที่อื่น เพราะอยู่ในท่านอนหงาย เหมือนพระนอนเมืองกุสินาราประเทศอินเดีย สถานที่ปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
หลังจากที่เมื่อกี้เราทำบุญกันมาแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาทำทานกันเขาว่ากันว่าการให้อาหารปลาเนี่ยจะช่วยต่ออายุแล้วก็ต่อชะตาไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอซื้ออาหารปลากับขนมปังอย่างละถุงค่ะที่อันนี้อาจจะกินได้นะถ้าอยากกินแต่นี้เราจะมาให้ปลา <laughs> เออเยอะมากเลยปลาแม่น้ำนะคะอันนี้มีหลากหลายพันชนิดเขาว่ากันว่าเคยมีถึงแสนกว่าตัวอันนี้เป็นบริเวณลุ่มแม่น้ำท่าจีนนะคะดู กระหายมาก